รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของดีเมืองไทยเป็นประจำเช่นเคยทุกๆวันพุธ เวลาดีๆ แบบนี้เที่ยง 20 นาทีโดยประมาณทางททบ 5 กับผม khem.monthon ดำเนินรายการครับ หลายๆ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับของดีเมืองไทยได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นของดีมามากมายนะครับวันนี้มีอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นของดีเหมือนกันนะครับเป็นการขับขี่มอเตอร์ไซค์แต่ว่าไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ธรรมดาครับไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ที่ขับขี่กันตามท้องถนน ไม่ใช่วินมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แข่ง และก็ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ของเด็กแว้นแต่ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ไต่ถังนะครับซึ่งปัจจุบันนี้หาชมได้ยาก ที่มาที่ไปนั้นนะฮะมีเรียกได้ว่ามีมาประมาณ 70-80 กว่าปี ตามงานวัดในสมัยก่อนนะครับถ้าเกิดว่าหลายๆ คนย้อนไปเมื่อครั้งอดีตอาจจะคุ้นหูคุ้นตาแล้วก็เคยพบเห็นกันบ้าง แต่ปัจจุบันนี้เริ่มหาดูได้ยากนะครับหาชมได้ยากมากยิ่งขึ้น เนื่องจากว่าคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ไต่ถังแบบนี้ เริ่มลดน้อยถอยลงไปนะครับแต่เมื่อก่อนคือ Amazing Thailand ชาวต่างชาตินิยมมาดูมอเตอร์ไซค์ไต่ถังเนื่องจากว่าแปลกและก็ท้าทายความสามารถของผู้ขับขี่เป็นอย่างมาก วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูความสามารถของผู้ที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ไต่ถัง ว่าทำไมเมื่อ 70-80 ปีที่แล้วถึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แล้วก็เรียกได้ว่าเป็น Amazing Thailand แต่ว่าปัจจุบันนี้เลือนหายไป วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆของมอเตอร์ไซค์ไต่ถังมาให้ชมในของดีเมืองไทยสัปดาห์นี้ครับ
กว่าหลายสิบปีแล้วที่มอเตอร์ไซค์ไต่ถังได้ถือกำเนิดขึ้นในงานวัดด้วยความสามารถของนายเลื่อน พงโพลผู้มีคติประจำใจว่าถ้ามนุษย์ทำกันได้ เราก็ควรจะทำได้ ครั้งหนึ่งมิสเตอร์คิงได้นำคณะคาปิแอร์โชว์มาแสดงในเมืองไทยและท้าคนไทยว่าใครขี่มอเตอร์ไซค์ไต่ถังได้ เขาจะให้เงินเป็นรางวัล200 เหรียญ นายเลื่อนจึงพยายามสร้างถังและหัดขับจนเป็นผลสำเร็จ แต่ครั้งนั้นนายเลื่อนก็มิได้เงิน เพราะความกลิ้งกรอกของมิสเตอร์คิงนั่นเอง การขับมอเตอร์ไซค์ไต่ถังนั้นจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์ให้ขนานกับวงกลมของถัง และความเร็วจะต้องได้ระดับไม่ช้าหรือเร็วเกินไป ถ้าเร็วจะถูกเหวี่ยงออกจากถัง ถ้าช้าไปจะตกลงสู่ก้นถัง ถังที่ใช้วิ่งเป็นถังไม้รูปทรงกระบอก ความสูง 10 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง 8 เมตร ผู้ชมจะยืนชมอยู่ที่ปากถัง ปัจจุบันนอกจากจะมีมอเตอร์ไซค์ไต่ถังแล้ว ยังมีรถยนต์ไต่ถังอีกด้วย
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก สวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทรา 080-587-1911 โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081-983-0400 เป็นประจำเช่นเคยนะครับในทุกสัปดาห์ผมมักจะได้รับจดหมายจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับส่งมาบอกเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจที่เป็นของดีเมืองไทยนะครับวันนี้เช่นเคยครับได้รับจดหมายจากคุณนนท์นะฮะจังหวัดปราจีนบุรีแนะนำมาว่าอยากได้กรอบรูปที่ดีๆสวยๆและก็ราคาถูกๆหาได้ที่ไหนบ้างมาถูกทางแล้วครับเพราะว่าวันนี้ผมจะพาไปพบกับร้านค้าที่ทำกรอบรูปที่สวยงาม มีประโยชน์แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปติดตามเรื่องราวของกรอบรูปกับร้านนี้ได้เลยครับ ขายอะไรจ๊ะเนี่ย น้ำตาลสดขายดีไหม ขายเรื่อยๆเนาะจ้าโอ้ยอันนี้ก็มีแต่ของกินเต็มไปหมดเลยอันนี้คือขนมของฝากใช่ไหม อันนี้ก็คืออะไรอ่ะอันนี้ขนมจากน้ำตาล มะพร้าวคุณผู้ชมตอนนี้ผมมาเดินหา ของรับประทานเนี่ยเยอะมากที่นี่นะครับมีทั้งของกินของใช้ของฝากแต่ว่าตอนนี้อยากได้ของที่ระลึกเพื่อนำไปฝากกับญาติผู้ใหญ่นะฮะเป็นอะไรดีนะ ได้ข่าวว่าที่มีร้านกรอบรูปด้วยเดี๋ยวขอถามตรงร้านกรอบรูปอยู่ตรงไหนครับพี่ อ้าวติดกันนี่เองเหรอนี่ดีกว่าคุณผู้ชม เรามาดูดีกว่าว่าร้านกรอบรูปเขาขายกรอบรูปเขาทำยังไงบ้างเพราะว่าอยากจะซื้อไปฝากนะเป็นสินค้าเป็นของที่ระลึกนะครับเจ้าของร้านอยู่ไหมครับ
อ๋ออยู่ค่ะ
อยู่ครับพี่คุณพี่หรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะ
คุณพี่อะไรจ๊ะ
ชื่อนกค่ะ
พี่นกสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตามหาอยากจะได้ของที่ระลึกนำไปฝากเป็นของขวัญก็เลยคิดถึงเอ้ยกรอบรูปเนี่ยสวยๆงามๆแบบนี้หาซื้อได้ที่ไหนมาเจอพอดีเอาละมาคุยกันหน่อยดีกว่าคุณนกขออนุญาตจับมือนะ
ค่ะค่ะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แอบลวนลามไหมคะ <laughs> มาคุยกันหน้าร้านนิดนึงขายมานานยังเอ่ย
ขายประมาณปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาขายกรอบรูป
ก็พอดีไปเที่ยวที่วัดหลวงพ่อชินราชที่พิษณุโลกก็เจอก็น่าสนใจอะไรเงี้ย
ครับ เอาละพี่นก
ค่ะ
อยากจะรู้เหลือเกินว่าทำเองเป็นจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
สาธิตให้ดูหน่อย
ได้ค่ะ
จับมือผู้หญิงจับมือสาวเข้าร้าน <laughs> มาดูเร็วๆทำให้ดูหน่อยสิว่า
ค่ะ
อันนี้กรอบรูปนี่คือทำไว้รอแล้ว
ค่ะ ก็
อ่ะ อ๋อแล้วก็
ง้างเหล็กตรงนี้
คือเราก็เลือกภาพมา
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
เราอยากได้ภาพไหนแล้วก็มาใส่แต่ที่สำคัญคือกรอบเนี่ยคือต้องประกอบให้เรียบร้อยแล้ว
ได้ ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมใครที่อยากอุดหนุนกรอบรูปสวยๆแบบนี้เอาไปประดิษฐ์ประดับประดาที่บ้านนะครับก็มาได้เลยที่ร้านเจนกกรอบรูปที่
ค่ะ ค่ะค่ะ วัดสมานรัตนาราม เย
เย้
<laughs>
การเป็นพระภิกษุนักอนุรักษ์ของท่านพระอาจารย์พุทธิยานามุนี วัดผาเงา จังหวัดเชียงราย สามารถทำให้ได้ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์คืนมาให้กับชุมชน ได้การร่วมมือร่วมใจ และยังได้แนวคิดการใช้ธรรมะเป็นเครื่องมืออนุรักษ์ธรรมชาติ
คือว่าต้นไม้แต่ละต้นเนี่ย เขาอยู่ด้วยกันได้ เขาไม่ได้รังแกกันเขาไม่ได้ทะเลาะกัน เขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ก็คือต้นไม้ใหญ่นี่ก็เป็น ให้อาศัยพวกเถาวัลย์พวกต้นไม้เล็กอาศัยได้หรือว่าสัตว์สาราสิ่งต่างๆอาศัยได้ก็คือว่าให้อยู่ร่วมกัน กับคนคนก็ให้อยู่กับธรรมชาติเพื่อให้เกิด ความสมดุล หรือให้เกิด ความสามัคคี
การใช้ธรรมะเข้าขัดเกลาจิตใจให้ชุมชน รวมไปถึงผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาได้เข้าถึงและสอดแทรกในด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม รวมถึงการปลูกฝังให้เยาวชนได้เข้ามาร่วมในการอนุรักษ์
ก็จะมีการอบรมเข้าค่ายเด็กเยาวชนมีการประพฤติปฏิบัติของชาวบ้านแล้วก็มีโอกาสได้เดินป่าให้เห็นธรรมชาติว่าเนี่ยคือธรรมชาติ ที่มีความสงบมีความระงับฉะนั้นจิตใจของเรานั้นต้องสงบระงับด้วยถึงจะมีความสุข
ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าในวัดผาเงา จังหวัดเชียงรายแห่งนี้ อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักอนุรักษ์ หรือทุกๆชุมชนที่เริ่มเห็นคุณค่าของป่าไม้ ไม่ว่าจะแนะนำหรือสอดแทรกความรู้ความสำคัญของป่าไม้ให้กับทุกคนด้วยวิธีไหน ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อโลก ต่อป่าไม้และสิ่งแวดล้อมเช่นกัน
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
สปีดมาสเตอร์รับจำนำและซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด สนใจติดต่อโทร 081 319 3939
วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400 ในหลายสัปดาห์จะมีคุณผู้ชมส่งจดหมายมาแนะนำเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจอย่างมากมายเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเรื่องราวที่เป็นของดีเมืองไทยนะครับ เขียนจดหมายส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ ถ้าเรื่องคุณถูกใจกรรมการถูกใจทีมงาน เราอาจจะบุกไปถ่ายทำกันถึงที่ก็เป็นได้ แต่ว่าตอนนี้ไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจในรายการกันต่อในของดีเมืองไทยช่วงนี้ครับ
วัดเขาแดง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก 0890438015
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดเขาแดงตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับ และที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมนี้ก็คือ องค์พระพุทธนิมิตมงคล หรือองค์หลวงพ่อใหญ่นั่นเองครับ ที่สาธุชนให้ความเคารพเข้ามากราบไหว้ขอพรกันอย่างคับคั่งทีเดียว นอกจากนี้วัดเขาแดงแห่งนี้ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนนิยมเข้ามากราบไหว้ขอพรกัน ไม่ว่าจะเป็นการลอดใต้พระอุโบสถ
และในวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมา พระครูรัตตคีรีลักษณ์เจ้าอาวาสวัดเขาแดง และองค์การบริหารส่วนตำบลสาริกา โดยนายบุญชัยอโนดาตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาริกา ได้ร่วมจัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ขึ้นที่วัดเขาแดง โดยนายสิทธิชัยกิติธเนศวรผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงมหาดไทย ได้มาเป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดงาน โดยในงานจัดให้มีการแข่งขันของผู้สูงวัย ส่งน้ำพระ รดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงวัย ซึ่งประเพณีสงกรานต์นี้ทางวัดจะจัดขึ้นทุกๆปี
และนี่ก็คือคลื่นสาธุชนที่แห่แหนกันมาขอพรหลวงพ่อพล และเข้ามาชมบารมีขององค์หลวงพ่อใหญ่กันอย่างคับคั่งทีเดียวครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะเข้ามากราบไหว้ขอพรก็เชิญได้ครับที่วัดเขาแดงตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
และอีกหนึ่งวัดที่เราจะไปร่วมเปิดตำนานกันในวันนี้คือวัดอ่างสุวรรณหรือวัดหนองหอยอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไปกราบขอพรหลวงปู่ใส่ ร่วมชมบารมีพระครูผาสุกวิหารการพระผู้มีแต่ให้และที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นคือการไปชมพระอุโบสถไม้ตาลทั้งหลังถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศที่สร้างจากไม้ตาลทั้งหลังพระครูผาสุกวิหารการได้รังสรรค์ได้อย่างสวยงามตระการตาอย่างมาก สำหรับวันนี้เราจะพาท่านไปชมพิธีไหว้ครูของพระครูผาสุกวิหารการที่จัดขึ้นในวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งงานไหว้ครูจะจัดขึ้นทุกๆปีโดยจะจัดในวันที่ 15 เมษายนของทุกปีและปีนี้พระครูผาสุกวิหารการได้จัดอย่างยิ่งใหญ่มีลูกศิษย์ลูกหาไปร่วมพิธีอย่างเนืองแน่น เดี๋ยวเราไปชมบางช่วงบางตอนของพิธีไหว้ครูว่าลูกศิษย์ลูกหาไปร่วมงานกันเยอะขนาดไหน อย่าลืมนะครับหากใครจะไปชมความยิ่งใหญ่ความสวยงามของโบสถ์ไม้ตาลทั้งหลังหนึ่งเดียวในประเทศที่สร้างจากไม้ตาลทั้งหลังก็ไปกันได้ที่วัดอ่างสุวรรณหรือวัดหนองหอยอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หรือจะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ ขอขอบคุณโบสถ์ไม้ตาลทั้งหลังกราบขอพรหลวงปู่ใส่ 0898900395
ร้านโรมาศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ทรงคุณค่านำเข้าจากยุโรปโทร 02 101 2222
หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
ดิฉันก็จะขอแนะนำตัวนะคะดิฉันอาจารย์ฉันทมนต์ พูนนินนะคะ จากดั้งเดิมที่จะมาเป็นมะมาเฮิร์บนะคะเดิมก็คือมะมาสมุนไพรค่ะ นะคะก่อตั้งมาเปิดตัวเมื่อ ปี 41 นะคะที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยเริ่มแรกตัวดิฉันนะคะซึ่งโกรกผมมาตั้งแต่อายุ 23 ปี พอเริ่มอายุ 36 ก็ไม่ไหวแล้วขาวเป็นท่อนก็เข้าโรงพยาบาลนะคะหมอที่โรงพยาบาลบอกว่า ดิฉันโกกผมไม่ได้เพราะว่าเป็นโรคหอบโรคภูมิแพ้ด้วยเพราะว่าสารชะล้างคือเคมีนั่นแหละค่ะจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามเพราะว่ามันลงที่ตาทำให้ตาบวมนะคะแล้วก็ผมจะขาวมากขึ้นโชคดีที่ไปถือศีลที่วัดนะคะที่ตำบลชะอม ที่นครนายกนะคะ ไปถือศีลก็มีเจอครูบาอาจารย์ดีก็ได้มอบยาตัวหนึ่งให้มันมาจากพืชพันธุ์อินโดนีเซียแล้วก็มาประยุกต์รวมเข้ากับยาสมุนไพรไทยที่จังหวัดเพชรบุรีซึ่งคุณแม่มียาไทยอยู่แล้วนะคะแล้วก็ค้นคว้าหลายครูบาอาจารย์ก็ได้ทดลองกับตัวเองนะคะก็ ค้นคว้าสูตรนั้นสูตรนี้ ดีบ้างไม่ดีบ้างจนกระทั่ง ค่ะดีขึ้นจากทดลองมาได้ประมาณ3 ปี นะคะก็มาเปิดตัว 41 ที่มหาวิทยาลัย ใบหม่อนนี่จริงๆแล้วเนี่ยคนโบราณเนี่ยเขาจะใช้เอาไว้ล่อลายนะคะคนที่มีปัญหาเรื่องอักเสบตามผิวเนี่ยเพราะมันมีเส้นใยนะคะค่ะจะล่อลายได้เพราะฉะนั้นเราก็ดูดความร้อนจากที่มีเคมีฟิกอยู่ใต้ผนังผิวด้วยการโกรกนะคะก็อันนี้จะซับขึ้นมาได้ถ้าคนมีเคมีมากๆเนี่ยใบไม้จะกรอบ ถ้ามีตัวไรนะคะใบไม้อาจจะเป็นรูหรือว่าถูกกินหายไปหมดนะคะเราใช้กันมาหลายปีแล้วนะคะ สมุนไพรนะคะตอนนี้เราได้พืชพันธุ์ธรรมชาติมาก็คือต้นเฮนน่าเอาไปปลูกไว้ที่นราธิวาส นะคะปลูกได้ประมาณ2 ปีแล้วนะคะแล้วตอนนี้ก็เราก็เอามาตากแห้งแล้วก็บดแล้วก็ผสมผสานเข้าอีกหลายตัวเพราะครูบาอาจารย์ให้หลายตัวเหลือเกินนะคะทั้งหมด17 ตัวด้วยกัน เรา กลับมามองธรรมชาติบำบัดดีกว่านะคะดิฉันขอยืนยันว่าเป็นสมุนไพรเต็มร้อยจริงๆภูมิปัญญาไทยแล้วก็ภูมิปัญญาชาวบ้านบวก ประยุกต์เข้ามาสมัยใหม่ในปัจจุบันนี้ของเราเต็มร้อยแล้วก็มาตรฐานด้วยนะคะหันมามองมะมาเฮิร์บแต่ค่ะมะมาเฮิร์บให้ด้วยใจจริงๆนะคะค่ะขอเรียนเชิญนะคะจะได้สมใจจริงๆค่ะ
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
เพิ่งจะผ่านพ้นช่วงเทศกาลวันปีใหม่ไทยหรือว่าสงกรานต์กันมาหมาดๆนะครับแต่ว่าอากาศยังคงร้อนอยู่นะครับฝากคุณผู้ชมนิดนึงใครที่นะฮะขี้ร้อนนะครับควรจะดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้อย่างดีเพราะว่าช่วงนี้อาจจะเกิดโรคต่างๆอย่างมากมายรวมไปถึงโรคเกี่ยวข้องกับทางเดินอาหารด้วยนะฮะอาหารที่ดื่มอาหารที่ทานควรจะสุกสะอาดปลอดภัยเพื่อสุขภาพร่างกายของคุณแต่ว่าวันนี้เวลาของรายการของเราหมดลงแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเมืองไทยมีของดีพบกันได้ที่นี่ของดีเมืองไทยวันนี้ผม khem.monthon พร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับโชคดีมีความสุขดูแลสุขภาพด้วยละกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ฝากไว้ในพุทธศาสนสุภาษิตว่าทุราวาสาคราทุกขา เหย้าเรือนที่ปกครองไม่ดีนำทุกข์มาให้อันนี้ก็หมายความว่าบุคคลผู้เป็นผู้ใหญ่ในการปกครองถ้าหากว่าปกครองลูกหลานไม่ดีให้เก็บมาเลเกเรหรือให้ความ ดูแลไม่ทั่วถึงลูกหลานนั้นก็ทำตัวไม่ดีก็ทำให้เกิดความทุกข์นำมาสู่ครอบครัวหรือเหย้าเรือนในภายหลังนั่นเองฉะนั้นสุภาษิตอันนี้ก็เป็นอย่างที่ว่านี้นั่นเองขอเจริญพร